สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับมิสแคทค่ะ
มิดอุ้มค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมีกิจกรรมให้เด็กๆทำนะคะ เกี่ยวกับนิทานค่ะ
อุปกรณ์มี กระดาษ
Paper.
ดินสอ
Pencil.
และสุดท้ายค่ะ สี
Color.
กรรมของเรานะคะจะเป็นนิทานค่ะ เป็นการเล่าไปแล้วก็วาดไปค่ะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าเป็นยังไง อยากลองทำกันไหมคะ มาค่ะ เริ่มกันได้เลยค่ะ เช้าวันหนึ่งที่แสนสดใส คุณแม่เรียกหาหนูนิด หนูนิดจ๊ะ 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 สงสัยหนูนิดไม่ได้ยิน หนูนิดจ๊ะ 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 หนูนิดช่วยนำของไปให้คุณตาคุณยายหน่อยได้ไหมจ๊ะ ได้ค่ะ หนูนิดเดินถือกล่องสี่เหลี่ยม เดินไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เดินขึ้น เดินลง จนกระทั่งไปเจอแม่น้ำสายหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยคลื่นมากมาย คลื่นร้อง ซ่า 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 หนูนิดเดินขึ้นสะพานอย่างช้าๆ แบบระมัดระวัง เอ๊ะ หนูนิดสงสัยว่าข้างในนั้นจะเป็นอะไรนะ หนูนิดค่อยๆเปิดดู โห มีขนมเค้กก้อนโตอยู่สองก้อน น่ากินจังเลย จนในที่สุด หนูนิดก็มาถึงบ้านคุณตาคุณยาย หนูนิดเคาะประตูดัง ก๊อก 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 เมื่อเข้าไปในบ้าน เจอคุณตาคุณยาย หนูนิดเอาเค้กไปให้คุณยาย คุณยายใช้มีดแบ่งเค้กชิ้นที่หนึ่ง แบ่งออกเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ชิ้นที่สอง แบ่งออกเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ และทั้งสามคนก็กินด้วยกันอย่างอร็ดอร่อย
เด็กๆคะ ลืมอะไรไปไหมเอ่ย อ๋อ ลืมระบายสีนั่นเอง เด็กๆคะ อย่าลืมตกแต่งรูปภาพผลงานให้สวยงาม แล้วก็ระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ อย่าลืมส่งผลงานให้ teacher ประจำชั้นมาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ